สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 54 นะครับ มีชื่อเรียกว่า Custom Sequence and Reversal Candlestick Pattern วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ Money Management นะครับ รูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า Custom Sequence มันจะคล้ายๆกับ Martingale นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรครับ ดูในรูปประกอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขนาดของ lot size ที่เป็น base volume นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.1 ล็อตใช่ไหมครับ นั่นก็คือเวลาเราเปิดไม้แรกจะเปิดด้วยขนาด 0.1 ล็อต แต่ถ้าไม้แรกนะครับเราเสีย ไม้ต่อไปนะครับ sequence on loss ต้องการให้มันเปิดด้วยขนาดกี่เท่าของไม้แรก ในตัวอย่างนะครับในรูปก็คือ 2 ใช่ไหมครับ นั่นย่อมหมายความว่าถ้าไม้แรกเสียนะครับ จะเปิด lot size นะครับ ไม้ต่อไปที่ขนาด 2 เท่าของ base volume นั่นเอง ก็คือ 0.2 ล็อตนะครับ ถ้ามันเสียอีกนะครับ ไม้ต่อไปจะเปิดที่ขนาด 3 เท่าของ base volume ก็คือ 0.3 ล็อต และถ้าเสียอีกนะครับ ไม้ต่อไปจะเปิดด้วยขนาด 5 เท่าของ base volume ก็คือ 0.5 ล็อตนะครับ และถ้ามันกลับมาได้ล่ะครับ พอกลับมาได้ปุ๊บนะครับ sequence on profit นะครับ ผมกำหนดให้เป็น 1 นั่นย่อมหมายความว่ามันจะเปิดด้วยขนาด 1 เท่าของ base volume ก็คือขนาด 0.1 ล็อตนั่นเองนะครับ และถ้ามันได้ต่อไปไม้ที่ 2 มันก็จะเปิดด้วยขนาด 1 เท่าของ base volume เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้ามันกลับไปเสียปุ๊บนะครับ มันก็จะเปิดด้วย 0.2 มันก็จะเปิดด้วยขนาด 2 เท่าของ base volume วนเวียนกันต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเราทำการกำหนด custom sequence ไปแล้ว การทำงานการออกไม้มันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่คือกลยุทธ์ที่ 1 ที่เราจะมาเรียนในหัวข้อนี้นะครับ กลยุทธ์ที่2นะครับ นั่นย่อมหมายความว่า เราจะใช้รูปแบบการกลับตัวนะครับ ที่เรียกว่า reversal candlestick pattern ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้ามีแท่งเทียนขาลงที่มี body size มากกว่า 20 pip แล้วเป็นแท่งเทียน ID 2นะครับ ต่อมาแท่งเทียน ID 1 เกิดการกลับตัวนะครับ มีขนาดของ body size นะครับมากกว่า 10 pip นะครับ แท่งเทียน ID 1 นะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ buy นะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าแท่งเทียน ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ มี minimum body size ตั้งแต่ 20 pip ขึ้นไปนะครับ แล้วแท่งเทียน ID 1 เกิดการกลับตัวนะครับ เป็นแท่งเทียนขาลง มี minimum body size เท่ากับ 10 pip นะครับ คือขนาดตั้งแต่ 10 pip ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ sell นี่คือเราจะอาศัยรูปแบบการกลับตัวที่เรียกว่า candlestick pattern เข้ามาหาจุดเปิดไม้ buy หาจุดเปิดไม้ sell นะครับ และจะทำการแก้ไม้โดยวิธีการ custom sequence นั่นเองนะครับ มาดูสิครับว่าเราจะเขียน EA กันอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการเขียน EA นะครับของตัวอย่างที่ 54 เราจะมาทดสอบนะครับ Custom Sequence ให้มีความเข้าใจกันมากขึ้นก่อนนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการสร้างการเปิดออเดอร์อย่างง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือเปิดไม้ buy อย่างเดียวเลยนะครับ เอา no trade มานะครับ ไม่เคยมีการเปิดไม้ก็มาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดไม้ buy นะครับ และในไม้ buy เราก็จะทำการตั้ง stop loss ตั้ง take profit ไว้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราเลือกรูปแบบนะครับ money management เป็น betting custom sequence ใช่ไหมครับ base volume เราใส่ด้วยขนาด 0.1 ล็อตนะครับ และ sequence on loss นะครับ เรากำหนดให้มีการ ถ้ากรณีมันเสียนะครับ ให้มันคูณ 1 คูณ 3 คูณ 5 คูณ 7 คูณ 9 คูณ 11 คูณ 13 คูณ 15 คูณ 17 คูณ 19 ในกรณีที่มันได้กำไร ให้คูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 คูณ 6 คูณ 7 คูณ 8 คูณ 9 คูณ 10 นั่นเองนะครับ Stop loss กับ Take Profit ผมตั้งไว้ที่ 50 pip นะครับ มาดูกันนะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้ไปทำการ back test การทำงานจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ต่อมาเราจะมาดูการทดสอบ Custom Sequence กันนะครับ มาดู Expert Property ก่อนนะครับ เราจะใช้เงินทุนที่ 10,000 นะครับ Input เห็นไหมครับ Stop Loss 50 pip Take Profit 50 pip นะครับ Lot นะครับที่ 0.1 EA Name เก็บชื่อของ EA นะครับ Custom Sequence นะครับ ส่วน Sequence on Loss เรากำหนดเป็น 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 นะครับ Sequence on Profit เรากำหนดเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราจะทดสอบที่ 10 Sequence นะครับกดโอเคไปนะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ กด Start นะครับ เห็นไหมครับ เปิด EA มาปุ๊บนะครับ ระบบก็จะทำการเปิดไม้ buy ด้วยขนาด 0.1 ล็อตนะครับ ดูรูปประกอบนะครับ ซึ่งเป็นอะไรครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็น base volume ใช่ไหมครับ base volume ต่อมานะครับ เมื่อไม้แรกเห็นไหมครับ 50 pip ขาดทุนเห็นไหมครับ ก็เหลือ 9,949.33 เห็นไหมครับ ดู balance นะ เหลือ 9,949.33 เราก็จะขาดทุนไปไม้ที่ 1 นะครับ ตอนนี้นะครับขนาดของการเปิดไม้นะครับ จะเท่ากับลำดับที่ 1 นะครับของ sequence on loss ก็คือ base volume คูณ 1 ใช่ไหมครับ มันก็จะเปิดด้วยขนาด 0.1 ล็อตนะครับ ต่อมานะครับ ไม้ที่ 2 เราก็ขาดทุนอีกนะครับ เราขาดทุนอีกใช่ไหมครับ มันก็จะเปิดไม้ ต่อไปนะครับด้วยขนาด 3 เท่าของ base volume ใช่ไหมครับ เพราะเราเรียงนะครับ sequence on loss ก็คือ 1 3 5 7 9 ใช่ไหมครับ 1 3 5 7 9 นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ พอมันขาดทุน อีกนะครับ จากคูณ 1 คูณ 3 คูณ 5 เห็นไหมครับ มันก็จะมาเปิดไม้ด้วยขนาด 0.5 ล็อตนั่นเองนะครับ ถ้ามันขาดทุนอีกแล้วครับ มันก็จะเปิดไปด้วยขนาด 0.7 ล็อตนั่นเองนะครับ ด้วยขนาด 7 เท่าของ base volume นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันขาดทุนต่อไปก็เปิดด้วยขนาด 0.7 เท่าของ base volume นะครับ และถ้าไม้นี้ได้กำไรเห็นไหมครับ มันจะกลับมาเปิดด้วยขนาด 1 เท่าของ base volume ไอ้1เท่าของ base volume มาจากไหนครับ มันก็จะมาจาก sequence on profit นั่นเองนะครับ ที่เราเรียง 1 2 3 4 5 ใช่ไหมครับ มีคำถามนะครับ ถามว่าถ้ามันเปิดไปแล้ว มันเสียติดต่อกัน 10 ครั้งนะครับ มันก็จะเปิดไปด้วยขนาด 1 เท่า 3 เท่า 5 เท่า 7 เท่า ใช่ไหมครับ 9 เท่า 11 เท่า 13 เท่า 15 เท่า ใช่ไหมครับ และถ้ามันเกิน 10 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 11 มันจะเปิดด้วยขนาดเท่าไหร่ มันก็จะกลับมาเปิดด้วยขนาด 1 เท่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วนทำงานต่อไปนั่นเองนะครับ ผู้เรียนลองนำไปทดสอบดูนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องกำหนด sequence ให้ 10 ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าต้องการศึกษากำหนดแค่ 3 ครั้งก็พอนะครับ เราก็จะเห็นว่าครั้งที่ 4 มันจะกลับมาเป็นครั้งที่ 1 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปยัง EA ที่เราจะทำการ เรียนกันในวันนี้นะครับ กลับมาดู EA ตัวอย่างที่ 54 นะครับ Custom Sequence and Reversal Candlestick นะครับ ใน EA ตัวนี้นะครับ เราใช้ Constant นะครับ ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 ค่านะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ มาดู Constant นะครับ Constant ประกอบไปด้วยนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ lot นะครับ ขนาด 0.1 นะครับ minimum body size นะครับ เท่ากับ 20 นะครับ stop loss pip เท่ากับ 50 TP pip เท่ากับ 100 นะครับ โหมด custom lot เท่ากับ true นะครับ ส่วน variable นะครับ มีตัวเดียวคือ signal level เท่ากับ 0 นะครับ กดอัปเดตนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอาค่าคงที่และ variable เหล่านี้มาใช้งานกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเราเริ่มต้นด้วยการใช้บล็อก notate นะครับ notate filter by type กรองทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ either buy or sell หมายความว่าถ้าไม่เคยมีการเปิดไม้ buy หรือเปิดไม้ sell มาก่อนนะครับ ระบบจะทำการพิจารณาดังต่อไปนี้นะครับ มาดูฝั่ง buy ก่อนนะครับ เรานำบล็อก Bear Candle นะครับจาก Various Signal มานะครับ ใน Bear Candle เราจะทำการตรวจเช็ค Candle ID 2 นะครับ Minimum Body Size เราใส่ไปขนาด 20 pip นะครับ ใส่ค่าคงที่ Minimum Body Size ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาบล็อก Formula มานะครับกำหนดขนาด Minimum Body Size หาร 2 นะครับ ก็คือเท่ากับ 20 หาร 2 ก็คือ 10 ใช่ไหมครับ เก็บไว้ในตัวแปร Signal Level นะครับ Signal Level ก็จะเก็บค่าขนาด 10 pip ไว้นะครับ และต่อมานะครับ เราเอาบล็อก Bull Candle นะครับ Bull Candle มาตรวจเช็คแท่งเทียน ID 1 นะครับ Candle ID คือแท่งเทียน ID 1 นะครับ Minimum Body Size เราใส่ Signal Level เข้าไป ซึ่งตอนนี้ Signal Level มีค่าเท่ากับ 10 pip นะครับ เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ มีแท่งเทียน ID 2 นะครับ เป็นแท่งเทียนขาลง มี Minimum Body Size เท่ากับ 20 pip นะครับ และ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาขึ้น มี Minimum Body Size ตั้งแต่ 10 pip นะครับ มากกว่า 10 pip นะครับ เราก็จะทำการเปิด buy นะครับ ก่อนทำการเปิด buy เราเอา once per bar มากรองนะครับ ให้เปิดแค่ 1 ครั้งใน 1 แท่งเทียนนะครับ และเราก็จะทำการสร้าง switch boolean นะครับ เพื่อทำการเลือกนะครับว่าเราจะใช้เป็น custom lot หรือว่าจะใช้เป็น fixed lot นะครับ ในที่นี้นะครับเรากำหนดฝั่งซ้ายเป็น value boolean นะครับ ใส่ค่าคงที่โหมด custom lot ที่เป็น true ลงไปนะครับ true มีค่าเท่ากับ 1 คือเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เวลา EA ทำงาน EA จะทำงานในโหมด custom lot ทันทีนะครับ และเรานำคำสั่ง buy มานะครับ ใน buy now เห็นไหมครับ เราจะกำหนดค่านะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ sequence on loss นะครับ เราจะกำหนดค่าดังนี้นะครับ 2 3 5 8 13 21 33 53 83 136 218 349 558 และ 839 นะครับ ส่วน sequence on profit นะครับ ใส่ค่า 1 ลงไปนะครับ ส่วนที่มาว่าทำไมจำนวนเท่าของ base volume ผมถึงตั้งเป็น 2 3 5 8 13 21 นะครับ เดี๋ยวตอนเรียน CourseOnline ผมจะสร้างเป็นตาราง Excel แสดงให้เห็นตัวเลขนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ส่วน stop loss mode นะครับคือ 50 pip ใช่ไหมครับ take profit ใส่ไปที่ 100 pip นะครับ ใส่ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝั่ง Fix Lot นะครับ ก็เป็นการเปิดไม้ buy ขนาด 0.1 ล็อตนะครับ Stop Loss ที่ 50 และ Take Profit ที่ 100 pip เช่นเดียวกันนะครับ มาดูฝั่ง sell นะครับ เราใช้บล็อก Bull Candle มาตรวจเช็คแท่งเทียน ID 2 นะครับ จะต้องมี Minimum Body Size เท่ากับ 20 pip นะครับ เอา formula มานะครับ สร้างตัวแปร signal level มีค่าเท่ากับ minimum body size หาร 2 ก็คือ 10 pip นั่นเองนะครับ ส่วน bear candle นะครับ แท่งเทียนขาลงเอามาตรวจเช็ค ID 1 ว่าเป็นแท่งเทียนขาลงที่มี minimum body size เท่ากับ signal level หรือเท่ากับ 10 pip ไหมนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็คือ ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ มี minimum body size คือมีขนาดตั้งแต่ 20 pip ขึ้นไปนะครับ และแท่งเทียน ID 1 นะครับ เป็นแท่งเทียนขาลงที่มีขนาด body size ตั้งแต่ 10 pip ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ ก่อนทำการเปิดไม้ sell เอา once per bar มากรองนะครับ และสร้าง switch boolean นะครับ ฝั่งซ้ายเป็น value boolean custom lot นะครับ โหมด custom lot ซึ่งมีค่าเท่ากับ true ใช่ไหมครับ true เท่ากับ 1 เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ระบบก็จะทำงานโดยการเปิดไม้แบบ custom sequence นั่นเองนะครับ ตรงฝั่ง sell ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เปิดด้วย sequence on loss ลำดับอัตราเท่ากันนะครับกับฝั่ง buy นะครับ sequence on profit เท่ากับ 1 นะครับ ใส่ stop loss ที่ 50 pip take profit ที่ 100 pip นะครับ และใส่ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วน fix lot ของฝั่ง sell ก็ขนาด 0.1 lot no ใส่ stop loss ที่ 50 take profit ที่ 100 นะครับ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคอมเมนต์เราต้องการให้มันแสดงค่าอะไรบ้างนะครับ ก็ให้แสดง EA name นะครับ มุมบนขวามือนะครับ show balance นะครับ account balance นะครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ show equity นะครับ จาก account equity ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ในหน้า on init นะครับ เราก็จะ modify chart property นะครับ chart candle นะครับ chart mode นะครับ เป็น candlestick นะครับ show grid เลือกเป็น no นะครับ ส่วน modify chart color นะครับ bull candle เป็นสีเขียวและ bear candle เลือกเป็นสีแดงนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ต่อมานะครับมีผู้เรียนถามมานะครับว่าผมจะทำการกำหนดนะครับ constant นะครับ เป็นค่า sequence on loss ได้อย่างไรนะครับ วิธีการไม่ยากนะครับ ก็ไปที่ constant นะครับ เราจะลองกำหนดเพิ่มขึ้นตัวแปรมาอีก 2 ตัวก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไปแก้ไขใน MT4 ได้นะครับ type ของตัวแปรให้เป็น string นะครับ ให้เป็น string นะครับ ในที่นี้ตัวแปรผมตั้งชื่อว่า sequence นะครับ sequence on loss นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับนะครับ 2 3 5 8 นะครับ เรา copy มาเลยนะครับ แล้วก็ paste ลงไปนะครับ ส่วนค่าคงที่อีกตัวนะครับ ให้เป็น string หรือข้อความเช่นเดียวกันนะครับ ให้เป็น sequence นะครับ on profit นะครับ และก็ใส่ค่า 1 ลงไปนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ตอนนี้นะครับค่าคงที่นะครับที่ชื่อ sequence on loss นะครับ เราก็นำมาใส่ใน sequence on loss ได้เลยนะครับ และ sequence on profit นะครับ เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ฝั่ง sell ก็เช่นเดียวกันนะครับ sequence on loss นะครับ เราใส่เป็นค่าคงที่ได้เลยนะครับ และ sequence on profit เราก็ใส่เป็นค่าคงที่ได้เลยนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะสามารถ input sequence on loss input sequence on profit ได้ในแพลตฟอร์ม MT4 จะได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นนะครับ กดอัปเดตขึ้นไปนะครับ กด export ไปนะครับ ในนามสกุล .mq4 และเดี๋ยวเราไปทำการ backtest ดูนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการ backtesting นะครับ ตัวอย่างที่ 54 นะครับ เรามาดู expert property กันก่อนนะครับ เราจะใช้ทุนที่ 10,000 USD นะครับ input EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ custom sequence and reversal candlestick pattern นะครับ lot เท่ากับ 0.1 minimum body size เท่ากับ 20 stop loss pip เท่ากับ 50 TP pip เท่ากับ 100 นะครับ custom mode custom lot คือ 2 นะครับ ตอนนี้เราเปิดใช้งานนะครับ โหมด custom lot นะครับ ส่วน sequence on loss ก็คืออะไรครับ 2 3 5 8 13 21 33 53 85 136 218 349 558 และ 839 นะครับ sequence on profit เท่ากับ 1 นะครับ เรากดโอเคแล้วลองทดสอบแบบ every tick ดูนะครับ ดูการทำงานก่อนนะครับ หลังจาก run EMA มานะครับ เราจะเห็นชื่อ EA อยู่มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance และโชว์ equity ใช่ไหมครับ เมื่อ EA ตรวจพบนะครับ แท่งเทียนมีลักษณะตรงตามคุณสมบัติที่เรากำหนดนะครับ มันก็จะทำการเปิดไม้นะครับ ในกรณีนี้ ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นใช่ไหมครับ มี minimum body size นะครับ 20 pip นะครับ และ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ มี minimum body size นะครับ เกินนะครับเกิน 10 pip นะครับ เกิน 10 pip ก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ และจะมีการตั้ง take profit ที่ 100 pip และ stop loss ที่ 50 pip นะครับ และเมื่อระบบนะครับ take profit ไปเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะไปหาคุณลักษณะ pattern ของแท่งเทียนต่อไปนะครับ และมันจะพิจารณาว่าจะเปิดไม้ buy หรือเปิดไม้ sell ดีนะครับ ในไม้ที่ 1 เราได้กำไรใช่ไหมครับ ครั้งต่อไปของ sequence on profit ก็คือ 1 เท่าของ volume base นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นขนาด 0.1 ล็อตเช่นเดิมนะครับ ระบบก็จะทำงานเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผู้เรียนลองนำไป backtest ดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะทำเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะนำผล backtest ย้อนหลัง 5 ปีมาให้ผู้เรียนได้ดูกันนะครับ ผลจากการนะครับทดสอบนะครับ Backtest ย้อนหลัง 5 ปีของตัวอย่างที่ 54 นะครับ Custom Sequence and Reversal Candlestick Pattern นะครับ คู่ค่าเงิน EUR USD นะครับ โมเดลในการทดสอบคือ Every Tick นะครับ Mismatch Chart Error เป็น 0 Modeling Quality ในการทดสอบนี้ใช้ที่ 99% นะครับ ใช้ทุนในการทดสอบคือ 10,000 นะครับ การทดสอบ 5 ปีผ่านไปได้กำไรอยู่ที่ 177.84% นะครับ หรือ 17,784 US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ Maximum DD อยู่ที่ 57.15 Relative DD อยู่ที่ 57.15 นะครับจำนวนการออกไม้ไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ 277 นะครับ ผู้เรียนนะครับ ลองไปศึกษาและลองไปปรับนะครับ Custom Sequence นะครับ on Loss และ on Profit ดูนะครับ แล้วลองทำการ Backtest ดูนะครับ และจะเห็นว่าผลที่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ และหากศึกษาแล้วมีคำถามสงสัยตรงไหน ก็ส่งคำถามนะครับ มาสอบถามผมได้ตลอดเวลา และใครที่ต้องการจะลงเรียน CourseOnline ฟรีๆกับผมนะครับ พร้อมรับตัวอย่าง EA ประกอบการสอนทุกตัวอย่างฟรีนะครับ ก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ และแจ้งผลการลงทะเบียนมาให้ผมทราบใน Line Official Account นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ